นิทานเรื่องปลาน้อยท่องโลกกว้าง ในทะเลสีครามกว้างใหญ่ มีเจ้าปลาน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ปลาสายรุ้ง มันมีเกล็ดหลากสีสวยงามเหมือนรุ้งกินน้ำ แต่เจ้าปลาน้อยรู้สึกเบื่อหน่าย กับการอยู่ในแนวปะการังเดิมๆทุกวัน มันใฝ่ฝันที่จะได้เห็นโลกภายนอก อยากรู้ว่า ทะเลที่อยู่นอกแนวปะการังจะเป็นอย่างไร วันหนึ่ง ปลาสายรุ้ง จึงตัดสินใจว่ายออกไปนอกแนวปะการัง เพื่อสำรวจโลกกว้าง ในขณะที่เจ้าปลาน้อยออกสำรวจโลกใต้น้ำ มันได้พบกับปลาดาวที่ติดอยู่ในซากเรือ เจ้าปลาน้อยตัดสินใจช่วยปลาดาว ด้วยการดึงแผ่นไม้ที่กั้นปลาดาวไว้ออก แม้เจ้าปลาน้อยจะเป็นปลาตัวเล็ก และไม่มีพละกำลังมาก แต่ความตั้งใจ และความพยายามของเจ้าปลาน้อยทำให้ปลาดาวสามารถเป็นอิสระได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ปลาดาวซาบซึ้งใจ และเกิดความผูกพันกับเจ้าปลาน้อย หลังจากนั้น เจ้าปลาน้อยสีรุ้งได้พบกับเต่าทะเล และแมงกะพรุน ทั้งสามตัวต้องร่วมมือกัน เพื่อสำรวจถ้ำปะการังแห่งความลับ ซึ่งเป็นถ้ำลึกลับ ที่มีปะการังเรืองแสงที่สวยงาม พวกมันได้เผชิญหน้ากับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก และเส้นทางที่มืดมน แต่ด้วยความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในกันและกัน พวกมันก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ทำให้เกิดความสนิทสนม และความไว้ใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ในระหว่างการเดินทาง เจ้าปลาน้อยสีรุ้งได้เล่าถึงความฝันของมันว่า อยากเห็นโลกใต้น้ำที่กว้างใหญ่ อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในมุมอื่นๆของทะเลบ้าง เต่าทะเลและแมงกะพรุน ต่างก็แบ่งปันประสบการณ์และเรื่องราวของตนเอง ทำให้พวกมันรู้สึกว่า แม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็สามารถเรียนรู้และสนับสนุนกันได้ จนเกิดเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เมื่อกลับมาถึงแนวปะการังบ้านเกิด เจ้าปลาน้อยก็ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัย และความงดงามของโลกภายนอก ให้เพื่อนเพื่อนฟัง ทุกตัวต่างชื่นชมในความกล้าหาญและการแบ่งปันของปลาสายรุ้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การออกไปค้นพบโลกใหม่ๆ ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และได้เพื่อนใหม่ที่จริงใจ